ฮัลโหลวันนี้มาดามนะคะ อยู่ที่แถวสามย่านเนาะสามย่านเนี่ยแหล่งอาหาร ซ้ายมือของมาดามเนี่ยคือตึกมิตรทาวน์แต่คืออยากจะบอกว่าข้าวขาหมูสามย่านเนี่ยมาง่ายมากเลย จอดรถเนี่ยก็ง่ายมีที่จอดหรือใครไม่สะดวกก็จะจอดมิตรทาวน์ตึกข้างๆแล้วเดินมาก็ได้อะไรเงี้ยไปถึงละ วันนั้นชิมแล้วอร่อยก็เลยกลับมาซ้ำมาสั่งดีกว่า โอเคนะคะ มาดามก็วันนี้มาเช้าอีกหนึ่งวันนะคะ แล้วก็มาลัดเลาะดูที่บอกว่าข้าวขาหมูสามย่านใช่ปะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงรู้ปะเปิดเช้ากว่ามาดามอีกคือเปิดตั้งแต่6 โมงถึง4 โมงเย็นใครอยากทานตั้งแต่เช้ากลางวันแล้วก็บ่ายๆสายๆเนี่ยมาทานได้ มาดามบอกแล้วไม่ใช่แฟนขาหมูหรอกแต่ว่าวันนั้นลองมาทานกับเจ้านายอร่อยอ่ะก็เลยกลับมาซ้ำเป็นขาหมูล้วนนะคะไข่แล้วก็มีเต้าหู้กับปอเปี๊ยะทอดด้วย
คือเขามีหลายอย่างนะมีซุปเยื่อไผ่ผักกาดดองตุ๋นมะระมีหมด เออ มีทุกสิ่งทุกอย่าง ปกติข้าวขาหมูเขาต้องใส่น้ำส้มด้วยใช่ปะแต่ฉันเป็นคน sensitive เรื่องนี้ฉันไม่ใส่ฉันกินแค่เนี้ยแต่ดูเนื้อหมูสิ
คือมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนุ่มนวลอ่ะ รู้สึกข้าวอ่ะเม็ดข้าวอ่ะ มันจะดีกับพวกข้าวหมูกรอบนะใช่ป่ะพวกข้าวขาหมูอ่ะ อร่อยรสพอดีอ่ะบอกไม่ถูกต้องมาชิมเองเนาะคือหมายถึงว่าเนื้อหมูก็ดีเม็ดข้าวก็ดีใครอยากทานก็มาได้คือมาดามไม่ใช่เป็นแฟนข้าวขาหมูแต่อยากจะมาแบบลัดเลาะแถวสามย่านทานอาหารเช้าแบบสไตล์ไทยๆที่ทานได้ทั้งเช้าทั้งกลางวันอาหารจานเดียวอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่เข้าใจก็พยายามฟังหน่อยนะคะ อืม หมูนุ่มเม็ดข้าวดีขั้นตอนต่อไปเนาะชิมเต้าหู้ดีกว่า วันนั้นมากับเจ้านายไม่กล้าสั่ง เพราะแบบถ้าสั่งแล้วท่านเลี้ยงอะนึกออกปะบางทีมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งเนาะคือเราพยายามเวลาแบบไปกับแขกหรือไปกับใครก็ตามแบบ ต้องสั่งอะไรที่มันราคาที่มันไม่แพงมากอะต่ำสุดกินง่ายๆจบ คอนเซ็ปต์ เต้าหู้ทอดเขาเป็นแบบนุ่มอะก็อร่อยดีนะจะไม่ใช่แบบกรอบอะเหมือนเต้าหู้เนื้อนุ่มอะเขาเรียกยังไงอะน้องพอมีความรู้ไหมอะไม่มีเหมือนกันเออ <laughs> กินปอเปี๊ยะดีกว่า ทำยังไงดีให้มันชิ้นเล็กๆอะ ทำไม่ได้เนาะราดน้ำขอโทษทีนะ อย่าซูมมากนะกลัวแบบดูไม่ดีอะ <laughs> เข้าใจป่ะเออ ที่หลับตาไม่ใช่อะไรคำนึงถึงคำพูดอยู่ ปอเปี๊ยะก็อร่อยทอดให้ใหม่ๆเต้าหู้นุ่ม คิดว่าสองอันเนี้ยจะเหมาะกับแนวเจ เพื่อกินแล้ว mix blend ไปกับพวกเนื้อสัตว์เนื้อปะพอกินไปแล้วมันผสมผสานลงตัว ถามว่ารสชาติไม่ได้กลมกล่อมอะไร มันจืด แต่พอกินกับอันเนี้ยพอดี แล้วแต่คุณชอบเนาะใครอยากสั่งก็ลองสั่งชิมดู ส่วนน้ำซุปน่าจะดีอยู่ไหม เคยชิมอยู่ใช่ไหม อันนี้จะไม่ชิมจะกินของตัวเองแค่นั้นพอ แล้วเจอกันใหม่นะคะ อาหารเช้าที่สามย่านมันจานประมาณเท่าไหร่เนาะ40-50 บาทไม่แพงทานได้เนาะเพราะว่าเราเดี๋ยววันหลังจะพาไปข้าวหมูกรอบไปชิมแล้วอร่อยเหมือนกัน แต่ตอนนั้นยังไม่มีอารมณ์พูดเพราะว่ามีแมวไงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะในย่านสามย่านปุ๊ย สวัสดีค่ะบงชูบงชูอยู่กับมาดามพริสซี่นะคะ วันนี้มาดามอยู่ที่ร้านโจ๊กสามย่าน โจ๊กสามย่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มาเช้าแล้วก็มาลัดเลาะหาของอร่อยแถวสามย่านทานกัน เป็นครั้งแรกเนาะที่มาดามแบบได้มาร้านโจ๊กสามย่านอ่ะ มันอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าเพิ่งแบบว่ามาทานจริง ปกติเขาก็ต้องใส่พริกไทยก่อนเนาะนิดนึง มาดามสั่งโจ๊กหมูล้วนนะคะแล้วก็ใส่ผัก โดยปกติเป็นคนไม่ทานหรอก แต่ก็ลองดูเปิดใจไง อันนี้คือซีอิ๊วขาวแทนแม็กกี้อะเนาะ
เราก็ต้องคนนิดนึงใช่ไหมให้มันแบบว่าไม่ร้อนมาก ทุกคนอยู่บ้าน work from home ก็สามารถสั่งไปทานได้เนาะสั่งผ่าน Grab ผ่านอะไรอย่างเงี้ย มาดามเคยสั่งแล้ว
อร่อยเหมือนเดิมอะแต่ที่เพิ่มเติมคืออะไรความ original ที่เรามานั่งที่ร้านอะทานแบบตักทานร้อนๆอะนึกออกไหมแต่สั่ง Grab ไปเคยสั่งไปที่หนึ่งแถวบ้านก็ไม่เลวร้ายนะความร้อนยังคงอยู่แล้วเขาแพ็คมาให้อย่างดีตอนนั้นสั่งไป30ชุด เนื้อข้าวก็คือเนื้อข้าวเขาไม่ได้ละเอียดมากอะแต่คือความนุ่มความอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยเนาะความหอมได้กลิ่นไหมน้องช่างกล้องได้กลิ่นไหมคะได้กลิ่นเนาะได้กลิ่นมันโชยนิดนึง มาดามตักหมูชิมนิดนึง เพื่อจะได้บอกคุณผู้ชม นุ่มอร่อยอ่ะ ก็มันเป็นโจ๊กสไตล์ไทยๆนะคะไม่ใช่โจ๊กฮ่องกงแต่ว่าก็มีความเนียนละเอียดของเนื้อข้าวอ่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเม็ดๆนะแต่ก็อร่อยอ่ะสมคำล่ำลือโจ๊กสามย่านจริงๆก็เลยแบบว่ามาเช้าไงเลยมาลัดเลาะหาอะไรทานตอนเช้าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่